สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เกร็ดประวัติศาสตร์วันนี้นะคะ จะขอมาเล่าเรื่องฮ่องกงกลับคืนสู่จีนค่ะ หลายท่านพอพูดถึงฮ่องกงก็เคยจะอาจจะคุ้นหูได้ยิน แล้วก็อาจจะเคยเดินทางไปที่ฮ่องกงบ้างนะคะ ก็จะเห็นความเจริญเติบโตของฮ่องกงในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ทราบไหมคะว่าก่อนที่ฮ่องกงจะเจริญเติบโต แล้วก็มีเศรษฐกิจที่มั่งคั่งในปัจจุบันนี้นะคะ ในอดีตนั้นฮ่องกงก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากนะคะ เราก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าความเป็นมาของฮ่องกงนั้นเป็นยังไงนะคะ ในอดีตนะคะฮ่องกงเป็นดินแดนของจีนนะคะ จีนก็ถืออำนาจอธิปไตยเหนือฮ่องกงมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ แต่ว่ามาจนถึง สมัยราชวงศ์ชิง มหาอำนาจตะวันตกก็ได้แผ่ขยายอำนาจ จากยุโรปเนี่ยนะคะ เข้ามาที่แอฟริกา เข้ามาที่เอเชียใต้ แล้วก็มาที่เอเชียตะวันออก สยามของเราก็ ถูกกระทบกับคลื่นการขยายอำนาจของมหาอำนาจตะวันตกเช่นเดียวกันนะคะ จีนเองเป็นประเทศใหญ่ตะวันตกมองเห็นผลประโยชน์จากจีน ก็เลยคิดที่จะเข้ามายึดครองพื้นที่ของจีนด้วย ในสมัยนั้นนะคะ จีนเนี่ยปกครองโดยสมบูรณาญาสิทธิราช ปกครองโดยจักรพรรดินะคะ ในสมัยราชวงศ์ชิง ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ อังกฤษในสมัยนั้นนะคะ ก็ทำสงครามฝิ่นกับจีน กับราชวงศ์ชิง อังกฤษก็บังคับให้ราชวงศ์ชิงนั้นทำสนธิสัญญา ที่จะยกฮ่องกงให้กับอังกฤษนะคะ เรียกว่าสนธิสัญญานานกิง ภาษาจีนก็คือหนานจิงเถียวเย เป็นสนธิสัญญาที่ เอ่อ เรียกได้ว่าจีนเขาก็มองว่าเป็นสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม เพราะว่าถูกบีบบังคับนะคะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ฮ่องกงเนี่ยมีหลายเกาะประกอบด้วยกันนะคะ แล้วก็การสูญเสียฮ่องกงไม่ได้สูญเสียครั้งเดียวที่สนธิสัญญานานกิงนะคะ อังกฤษนะคะบังคับราชวงศ์ชิงลงนามในสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยถึงสามสนธิสัญญาด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับฮ่องกงนะคะ ฉบับแรกนะคะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ในสงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งนะคะ ราชวงศ์ชิงก็ถูกอังกฤษเนี่ยบังคับให้ลงนามในสนธิสัญญานานกิง หรือสนธิสัญญาหนานจิงนะคะ ราชวงศ์ชิงต้องเสียเกาะฮ่องกงรวมทั้งพื้นที่ของเขาเรียกว่าเป็นเกาะอเบอร์ดีนนะคะ ให้กับอังกฤษไป ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะคะ สงครามฝิ่นครั้งที่สอง ก็อยู่ในสมัยราชวงศ์ชิงเช่นเดียวกันนะคะ ราชวงศ์ชิงก็ถูกอังกฤษถูกบีบบังคับให้ลงนามในสนธิสัญญาปักกิ่ง หรือเป่ยจิงเถียวเย่ อันนี้เนี่ยก็บังคับให้ราชวงศ์ชิงนั้นยกเกาะเกาลูนให้กับอังกฤษไปนะคะ ต่อมาอีกไม่นานนะคะ อีกประมาณ สามสิบ กว่าปี อังกฤษก็มาขอ ราชวงศ์ชิงทำสนธิสัญญาเขาเรียกว่าเป็นสนธิสัญญาที่เป็นส่วนต่อขยายจากสนธิสัญญาปักกิ่ง ขอเช่าพื้นที่ New Territory นะคะเป็นเวลา เก้าสิบเก้า ปี อันนี้ก็เป็นที่มาของเอ่อการสูญเสียอำนาจปกครองของเกาะฮ่องกงและเกาะรอบข้างของราชวงศ์ชิงให้กับอังกฤษต่อมานะคะ หลังจากที่พรรคคอมมิวนิสต์เข้ามาปกครองประเทศจีนนะคะ ในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ในตอนนั้นเนี่ยในแง่ของนโยบายการต่างประเทศแล้วก็การทูตพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะไม่ยอมรับสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมที่รัฐบาลชิงได้ไปลงนามกับต่างประเทศก็ถือว่าเป็นสนธิสัญญาที่ถูกบีบบังคับแล้วก็ไม่เป็นธรรมรวมไปถึงสนธิสัญญานานกิงสนธิสัญญาปักกิ่งและส่วนต่อขยายของสนธิสัญญาปักกิ่งด้วยนะคะในการเจรจากับรัฐบาลอังกฤษนะคะจีนกับอังกฤษได้เริ่มเจรจาปัญหาฮ่องกงเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะคะตั้งแต่จีนยังไม่ได้มีเศรษฐกิจที่เติบโตนะคะแต่ว่าหลังจากที่จีนเปิดประเทศมาแล้วไม่กี่ปีนะคะจีนก็เจรจาปัญหาฮ่องกงก่อนโดยจีนนะคะเรียกร้องให้อังกฤษคืนเกาะฮ่องกงเกาลูนแล้วก็ New Territory ซึ่งอังกฤษได้เช่าไป เก้าสิบเก้า ปีตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยคืนจีนในคราวเดียวกันทั้งสามพื้นที่เลยนะคะทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้เจรจาถึง ยี่สิบสอง รอบด้วยกันนะคะกว่าจะตกลงกันได้ในคราวพบปะกันระหว่างนายกรัฐมนตรีอังกฤษณตอนนั้นนะคะก็คือนางมาร์กาเร็ต แทชเชอร์นะคะในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง พบกับเติ้งเสี่ยวผิงซึ่งเป็นผู้นำจีนในตอนนั้นนะคะเติ้งเสี่ยวผิงเองก็บอกว่าเขาเสนอวิธีที่จะแก้ไขปัญหาฮ่องกงโดยวิธีการใช้หนึ่งประเทศสองระบบซึ่งก็คืออธิบายว่าก็คือคนฮ่องกงบริหารฮ่องกงและปกครองตนเองในระดับสูงนะคะและยังคงรักษาระบอบทุนนิยมและวิถีชีวิตของชาวฮ่องกงต่อไปอีกเป็นเวลา ห้าสิบ ปีหลังจากการเจรจากันหลายครั้งอย่างที่เรียนไปถึง ยี่สิบสอง ครั้งนะคะ จีนกับอังกฤษก็ได้ตกลงเซ็นสัญญากันในแถลงการร่วมว่าด้วยปัญหาฮ่องกงของจีนกับสหราชอาณาจักรในการคืนเกาะฮ่องกงให้กับจีนนะคะก็มีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และในครั้งนั้นเองก็เป็นการประกาศของรัฐบาลจีนว่าจีนจะฟื้นฟูอธิปไตยเหนือเกาะฮ่องกงอย่างเป็นทางการนะคะเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ